คุณชวน หลีกภัย อภิปรายในฐานะรัฐบาล
ก็ตามผมจะใช้เวลาที่มีค่านี้ ให้เป็นประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนครับ ไม่ว่าผมจะอยู่ในพรรคไหนก็ตาม ความจริงก็คือความจริง ความจริงไม่อาจจะเปลี่ยนไปตามฐานะ จะเป็นอะไรก็ต้องเป็นความจริง ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น เหตุที่ผมหยิบยกเป็นเรื่องสำคัญที่สุด เพราะผมถือหลักว่าชีวิตมีค่ามากกว่าเงิน เราจะผิดพลาดนโยบายเศรษฐกิจ ขาดทุนไปกี่หมื่นกี่แสนล้าน ไม่เท่ากับชีวิตคน 7,500 กว่าคนที่เสียไปจากความผิดพลาดนโยบายด้านความมั่นคง จึงได้ย้ำเรื่องนี้เป็นพิเศษ ซึ่งเมื่อเรายอมรับว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายส่วนหนึ่งแล้ว เราก็ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อให้สำเร็จ ผมขอย้ำว่าความสำเร็จที่เราจะแก้ปัญหาได้ก็คือต้องยอมรับความจริงว่าเหตุทั้งหมดมันเกิดจากอะไร เช่นเหตุการณ์เมื่อ 8 เมษายน 2544 โชคดีว่าวันนี้มีสมาชิกวุฒิสมาชิกท่านหนึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาค 4 อยู่ในที่นี้ด้วย ผมเชื่อว่าท่านจะเป็นประโยชน์ในการให้ข้อมูล เพื่อเราจะได้แก้ปัญหาภาคใต้ ภาคใต้เป็นแหล่งขวานทองนะครับ เป็นแหล่งที่จะทำรายได้ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่จะสนับสนุนประเทศชาติของเราให้เจริญรุ่งเรือง เพราะฉะนั้นเราต้องหาทางทำให้เกิดความสงบไปได้ นี่เป็นเรื่องหนึ่ง เรื่องที่สองต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ท่านนายกได้แถลงนโยบายอารัมภบทไว้ตอนต้นว่า ต้องการเห็นความสามัคคีและปรองดอง ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ไม่มีใครไม่เห็นด้วยเรื่องนี้ แต่มันจะเกิดความสามัคคีปรองดองได้สำคัญคือจะต้องปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเสมอภาค อย่าเลือกปฏิบัติ จึงขอย้ำสั้นๆว่าได้ขออนุญาตไว้ตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วว่า กรุณาชดเชย กรณีที่เราเลือกปฏิบัติ ขอให้เกิดความเสียโอกาส ความจริงแล้วผมได้ขอไว้ตั้งแต่สมัยรัฐบาลท่านพลเอกประยุทธ์ ซึ่งท่านก็เห็นด้วยกับผมนะครับ แต่ว่ายังไม่เป็นรูปธรรมมากนักก็ขอทิ้งไว้ในที่นี้ครั้งหนึ่งว่ารัฐบาลลองทบทวนดู ในช่วงที่ผ่านมาว่ามันมีอะไรที่ทำให้เกิดความขัดข้องหมองใจ และก็ทำให้เกิดความขัดแย้งไม่ปรองดอง อันเกิดขึ้นจากการที่มีความรู้สึกว่าไม่ได้รับความปฏิบัติโดยเสมอภาค อันนี้ฝากไว้เลยนะครับสั้นๆเป็นที่สำคัญก็คือนโยบายทั้งหมด 14 หน้าไม่มีโอกาสที่จะพูดรายละเอียดได้ แต่ว่าปัญหาว่านโยบายเหล่านี้มันจะเกิดผลสำเร็จได้อย่างไร ผมขอใช้สิ่งที่นายกรัฐมนตรีได้กล่าวให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ เมื่อได้ถวายสัตยาณแล้ว ท่านได้ให้สัมภาษณ์ว่า นับเป็นเกียรติยศและความภูมิใจสูงสุดแก่ชีวิตของดิฉัน และคณะรัฐมนตรี พร้อมนำพระราชดำรัสมาปรับใช้ในการบริหารราชการแผ่นดิน ท่านประธานที่เคารพครับ พระราชดำรัสที่ทรงพระราชทานนั้นคืออะไร คือ ขอให้พรด้วยความยินดี ให้คณะรัฐมนตรีมีกำลังใจ มีความมุ่งมั่นที่ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้ถวายสัตย์ไปแล้ว ตามที่ได้ถวายสัตย์ไปแล้ว เพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและประชาชน ในหลวงทรงพระราชทานพรอันประเสริฐให้แก่คณะรัฐมนตรี ซึ่งข้อนี้ก็มาดูว่าคำถวายสัตย์ว่าอย่างไร ซึ่งนายกรัฐมนตรีบอกว่าจะนำไปปรับใช้ในทางปฏิบัติต่อไป ข้อความก็ปรากฏว่า เหมือนกับที่เราทุกคนจำได้ท่องได้ คือขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่าข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ และจะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ทั้งจะรักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ ประธานที่เคารพครับ ผมแบ่งประเด็นออกมาอย่างนี้ครับ 1เราไม่ต้องพูดถึงเรื่องการจงรักภักดีนะครับ ประเด็นที่ต้องปฏิบัติในฐานะผู้บริหารก็คือ 1. ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต 2. ปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน 3. รักษาไว้และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญราชอาณาจักรไทยทุกประการ ท่านประธานที่เคารพครับความซื่อสัตย์สุจริตนั้นไม่ต้องอธิบายมาก แต่ว่าความหมายไม่ได้มีเพียงไม่ฉ้อราษฎร์บังหลวงไม่ทุจริต ความหมายมีไปถึงว่าเมื่อเราคณะรัฐมนตรีเข้าบริหารประเทศนั้น เรามีข้าราชการซึ่งรองรับอยู่ในแต่ละหน่วยงานแต่ละกระทรวงทบวงกรม คนเหล่านั้นไม่ใช่มาแบบพวกเรา เขาเป็นข้าราชการที่ไต่เต้ามาจากระดับเล็กขึ้นมาระดับสูงเลยลำดับ เขาเก่งพอที่จะสอบเป็นข้าราชการได้ เราก็ต้องให้เกียรติข้าราชการ ที่ผมกราบเรียนอย่างนี้เพราะว่าความซื่อสัตย์สุจริตในการแต่งตั้งเราก็จะได้ผล ถ้าเราแต่งตั้งข้าราชการโดยซื่อสัตย์สุจริต ไม่เอาตำแหน่งมาเป็นราคากระทรวงกรมนี้ราคาเท่านั้นกระทรวงนี้ ถ้าเราทำอย่างนี้ความซื่อสัตย์สุจริตก็เกิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมฝากว่าความซื่อสัตย์สุจริตนั้น ในฐานะนักการเมืองฝ่ายบริหารนั้น เราจะต้อง ปฏิบัติโดยหลักธรรมาภิบาล คือหลักคุณธรรมจริยธรรมที่ให้โอกาสคนเหล่านั้นขึ้นมาตามความสามารถไม่ใช่ด้วยราคา ไม่ฉะนั้นเราไม่สามารถรักษาความซื่อสัตย์สุจริตได้ เราก็จะได้คนไม่ดีเข้ามาทำงานกับเรา เราจะสำเร็จก็ต่อเมื่อเรามีคนดีช่วยงาน นี่คือข้อหนึ่ง ข้อที่สองครับจะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ในข้อนี้ดูจะสั้นๆไม่มีความหมาย แต่แท้จริงแล้ว ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่าถ้าเราทำได้นะครับ ไม่เพียงแต่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนเท่านั้น แต่มันจะเป็นประโยชน์ต่อระบบการปกครองในระบบรัฐสภาอันมีกษัตริย์ทรงเป็นประมุขขณะนี้มันมีข้อย่อนยานที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าระบบการปกครองของเราไม่ได้ทำให้เกิดเป็นประโยชน์ก่อประชาชนส่วนใหญ่กลายเป็นระบบที่เหมือนหนึ่งมือไกลยาวสาวเอาสาวเอาเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน ผมต้องกราบเรียนท่านประธานเรื่องนี้ว่าขอให้คณะรัฐมนตรีได้ แปลความนี้ให้ชัดเจนว่าการบริหารนั้นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของพรรคการเมืองของท่าน ไม่ใช่ประโยชน์เขตเลือกตั้งของท่าน แต่ต้องคิดถึงประโยชน์ของประเทศประชาชน องค์กรใดก็ตามที่เป็นเครื่องมือในการบริหารประเทศ จะไม่ต้องรับใช้พรรคการเมือง ต้องไม่รับใช้นักการเมือง ต้องรับใช้ประโยชน์ของประเทศชาติ ถ้าเป็นเช่นนี้ความเชื่อมั่นต่อระบบการปกครองนี้ก็จะมั่นคง และทำให้เห็นว่าระบบการปกครองนี้มีประสิทธิภาพ ใครที่คิดว่าระบบนี้มันอ่อนประสิทธิภาพ ไม่มีประสิทธิผลในการปฏิบัติหน้าที่เกิดความรู้สึก ตลอดมาว่าทำไมระบบเราเป็นอย่างนี้ก็มาโทษระบบการปกครอง แต่แท้จริงแล้วมันอยู่ที่ภาคปฏิบัติครับการสุดท้ายในเรื่องนี้คือการปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญ ขอกราบเรียนท่านประธานว่ารัฐบาลได้เขียนเรื่องของหลักนิติธรรมไว้หลายตอนนะครับ ซึ่งผมเห็นว่า รัฐบาลที่แล้วก็เขียนเรื่องนี้ แต่ว่าต้องยอมรับความเป็นจริงว่าหลักนิติธรรมนี้เป็นหัวใจการปกครอง ปัญหาภาคใต้ที่ผมกล่าวไว้ตอนต้น ถ้าเรายึดหลักนิติธรรมตั้งแต่ต้น คือ ฝ่ายนิติบัญญัติออกกฎหมาย ฝ่ายบริหารดำเนินบริหารตามกฎหมาย ฝ่ายตุลาการตัดสิน ปัญหาเราไม่เกิดครับ แต่บังเอิญในช่วงหนึ่งเราไปใช้ฝ่ายบริหารเป็นศาลคือตัดสินว่าคนตายเดือนละกี่คน มันจึงเป็นที่มาของทุกวันนี้ ซึ่งก็ย้ำจุดนี้ว่าเมื่อเรายึดมั่นในหลักนิติธรรมแล้ว ผมเชื่อว่าไม่เคยมีสถานการณ์ใดที่เป็นพิษเป็นภัยต่อประเทศชาติบ้านเมือง ก็ย้ำทั้งสามประการถามก็คือว่าการปฏิญาณตนตามที่กล่าวมานี้ รัฐบาลก่อนๆไม่ปฏิญาณหรือ รัฐบาลก่อนๆก็ปฏิญาณครับ ข้อความไม่เหมือนกันหรือ รัฐธรรมนูญปี 2040 2550 2560 ข้อความปฏิญาณนั้นเหมือนกันครับ และรัฐบาลทุกชุดก็ต้องปฏิญาณ แล้วทำไมปฏิญาณแล้วถึงมีปัญหา มีอันเป็นไป ถูกดำเนินคดี ต้องหนีคดี ถูกจำคุก เพราะอะไรคำตอบก็คือ แม้ปฏิญาณไปแล้ว แต่ไม่ปฏิบัติ สุดท้ายจึงอยู่ที่ภาคปฏิบัติ ผมกราบเรียนท่านประธานด้วยความเคารพว่า สิ่งนี้จะทำให้นโยบายของรัฐบาลประสบความสำเร็จ เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน ไม่ใช่ประโยชน์ของพรรคการเมือง ต่อเมื่อเราต้องปฏิบัติโดยยึดหลักว่าซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนเคารพหลักนิติธรรม อันเป็นหัวใจของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยผมกราบขอบพระคุณครับ